ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในเดือนมิถุนายน ดวงการงานของคนที่เกิดในเดือนมิถุนายน การงานของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ มีเกณฑ์ได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานสายข้าราชการก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าไปสอบอะไรก็ตามแต่ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับการยินดีได้รับการเฉลิมฉลองในด้านของการ ในด้านของความก้าวหน้าในชีวิตอะไรแบบนั้น คนที่ทำงานประจำก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้น ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะสนใจในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจ ให้งอกเงยหรืออยากจะลงทุนอะไรสักอย่างมากขึ้น เป็นเรื่องราวที่ดีในด้านของการงานของชาวราศีเมถุน ดวงการเงิน ถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่มีการลงทุน มี partner ร่วมกันสามคนขึ้นไป ก็มีเกณฑ์ว่าจะรับเรื่องราวดีๆ หรือกำไรที่เป็นที่น่าพอใจประมาณหนึ่ง ส่วนคนที่เป็นพนักงานทำงานประจำ หรือคนที่เป็นนายตัวเองเพราะทำธุรกิจด้วยตัวเอง ก็ไม่ได้มีปัญหาในด้านการเงินอะไร แต่ว่าชาวเดือนมิถุนายนจะเริ่มคิดในเรื่องของการขยับขยาย อย่างเช่น การขยับขยายธุรกิจทำให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น ในเดือนนี้ก็จะคิดมากหน่อย เพราะจะเก็บเงินก้อนไว้ หรือจะใช้เงินก้อนแบบไหน จะให้งอกเงยแบบไหน เพราะฉะนั้นด้านการเงินของชาวเดือนมิถุนายน คือการเอาเงินมาต่อเงิน เงินทำธุรกิจ เงินทำอะไรให้มันก้าวหน้า จะไปลงทุน จะเอาไปทำอะไรดี ให้มีเงินเยอะขึ้น เพราะฉะนั้น การงานกับการเงินก็จะมาเป็นของคู่กัน มันจะโอเค ด้วยสบายใจได้ ดวงสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย หัวใจเต้นแรงผิดปกติ หรือรู้สึกว่าเลือดสูบฉีดผิดปกติ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการกินและการนอน พยายามกินอาหารที่ช่วยบำรุงเลือด บำรุงหัวใจเยอะๆ หรือยายามออกกำลังกาย แบบพอดีอย่าออกเยอะ จนหัวใจเต้นแรงเกินไป อะไรแบบนั้น เอาแต่พอดี พยายามสังเกตเรื่อง ของความเหนื่อย และการบีบอัดของหัวใจ และหลอดเลือดด้วย ดวงของคนโสด ของคนที่เกิดในเดือนนี้ ความรัก ของคนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ หวือหวา เช่นเขาผ่านเข้ามาแล้ว ก็ผ่านไปหรือเขากลับเข้ามาจีบ เข้ามาทำตัวเหมือนสนใจเรา ชอบเรามากๆแล้ว เราก็สนใจเขาเช่นกัน อาจจะทำให้ทั้งสองพัฒนาความสัมพันธ์ ไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งจริงๆไม่ควรเป็นแบบนั้น เพราะอาจจะทำให้เราเสียใจ ได้ในอนาคตนั่นเอง ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ของความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะหวือหวาจนเกินไป หรืออาจจะมาเร็วไป เร็วจนเกินไป ก็ให้ระวังในเรื่องนี้ ดวงคนมีคู่ คนมีคู่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่า จะได้รับข่าวคราวในเรื่องที่ดี บางคนแพลนจะมาขอแต่งงานในเดือนนี้ ก็เป็นไปได้ หรือว่าบางคนสถานะความสัมพันธ์ ก็มีการ คุยกันเพื่อวางแผนขยับขยาย บางคนที่แยกกันอยู่ก็อาจจะถาม ว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ไหม อะไรแบบนั้น บางคนก็ขอแต่งงาน บางคนรักจะชัดเจนมากขึ้น เช่นพาไปที่บ้านคนรักอาจจะ ให้ของหรือว่าให้ความสำคัญกับเราเป็นพิเศษ ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ด้วยแหละ ก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เราได้รับความใส่ใจเป็นพิเศษนั่นเอง เคล็ดลับเสริมดวง ใครที่สนใจหรือบูชาพญานาคในบู ให้บูชาพญานาค ที่เป็นพญานาคสองตน พันกันอยู่ อันนั้นจะช่วยเสริมดวงได้ดีมาก ความรักความสัมพันธ์ การงาน การเงิน ให้ไหว้พญานาคคู่หรือถ้าใครไม่สะดวกใจ ที่จะบูชาพญานาคสำหรับคนที่ ต้องออกไปคุยหรือทำธุรกิจส่วนตัวที่มีการคุย หว่านล้อมคนเยอะๆ ก็ให้พกสาลิกาไว้ อันนี้ ก็สามารถลดช่วยเสริมดวงได้เช่นกัน หรือถ้าใครที่ไม่ได้อยากพกเครื่องรางของขลังอะไรง่ายๆ ก็แค่เปลี่ยนดอกไม้บนหิ้งพระเป็นดอกไม้ คู่ซ้ายขวาให้เอาดอกไม้ตั้งไว้บนหิ้งพระในบ้านหมั่นเปลี่ยนดอกไม้บ่อยๆตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ หรือจะทุกๆวัน พระก็ได้ให้เปลี่ยนดอกไม้ เพื่อเป็นการเสริมดวงในด้านสิริมงคล ของตัวเราถ้าบ้านใครให้มีหิ้งพระก็เอาดอกไม้หนึ่งคู่ไปไหว้พระกับตักบาตร ก็จะเป็นการเสริมดวงเสริมสิริมงคลของชีวิต ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี หากใครที่ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาวาสนาในครั้งต่อไป